ก่อนก็ไหลลงหัวลงหวนไป ติดถนนก็สิมีเสียงรถในจักหน่อยนะพี่น้องจ๋ามันก็จะมีเสียงรถในจักหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดาบ้านติดถนนเนาะพี่น้องเนาะ รับจ้างล้างถ้วยล้างจาน หารายได้พิเศษพี่น้อง ทำทุกงานให้มีความสุขมีความสุขกับทุกงานที่ทำพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันเนาะที่เห็นพองขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันเด้อบางคลิปจบแรกล่ะ บางคลิปให้จบก็ได้พี่น้องเด้ออย่าก่อนไปทางอื่นเด้อ แต่คลิปว่าถ้าจบอย่าฝากเรือนนี้เด้อพี่น้องเด้อบางคลิปให้จบนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๋าล้างถ้วยล้างจานต่อกันเด้อ ขอบคุณทุกการเยี่ยมพี่น้องเอาตามสถานสถานการณ์ไปจังสี่ไปจังสี่แล้วพี่น้องจ๋า <coughs> เลือกไม่ได้ว่ะล้างบ่วงนะจ้า งานบาดงานเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กินแล้วก็ต้องล้างเก็บกวาดเป็นเรื่องธรรมดาล่ะพี่น้อง เวลาคนก็สิคือกันนี่ละเนาะบ้านไหนว่าท่านได้ล้างก็มาฝากของพันนี่เด้อ ก็มาฝากเลยจ้า สบายสบาย ลูกทุ่งลูกทุ่งจังซี่ละจ้า ล้างถ้วยล้างบ่วง เวลาคนก็สิคือกันนี่ละเนาะบ้านไหนว่าท่านได้ล้างก็มาฝากของพันนี่เด้อ ก็มาฝากเลยจ้า จำแล้วก็ไม่ต้องงานบ้านจ้ะพี่น้องแม่บ้านขยันจ้ะ ล้างถ้วยล้างบ่วง โอ้โอ้โอ้ ถ้วยชามน้ำมาขอเวลาสามนาทีนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจะได้ขอบคุณทุกการสนับสนุนของพันจ้ะพี่น้องจ้ะรักมากมายพองพันเป็นไรเที่ยงทุกมือเด้อเขามาเป็นกำลังแรงใจให้พองพันได้พี่น้อง ล้างถ้วยล้างบ่วงก็จ้ะ ทำไปงานประจำ ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินก็พี่น้องกินแล้วก็ต้องล้างไว้ธรรมดาแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำสิบ่ไหลพี่น้องจ้า ทั้งถ่วมมาถ่วมทั้งน้ำอึดก็อึดที่แห้งเนาะ เวลาคนก็สิคือกันนี่ละเนาะบ้านไหนว่าท่านได้ล้างก็มาฝากของพันนี่เด้อ ก็มาฝากเลยจ้า เวลาคนก็สิคือกันนี่ละเนาะบ้านไหนว่าท่านได้ล้างก็มาฝากของพันนี่เด้อ ก็มาฝากเลยจ้า เวลาคนก็สิคือกันนี่ละเนาะบ้านไหนว่าท่านได้ล้างก็มาฝากของพันนี่เด้อ ก็มาฝากเลยจ้า คือจะเบลอบ่เป็นหยังจ้ะ ทำงานเขาต่อไปพี่น้องล้างถ้วยล้างจานคือเก่าละจ้ะ หางานส่งไอ้มากเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่การรับชม เลิกจากงานไปรับจ้างล้างถ้วยล้างจาน หารายได้พิเศษพี่น้อง ทำทุกงานให้มีความสุขมีความสุขกับทุกงานที่ทำพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันเนาะที่เห็นพองสำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าล้างถ้วยล้างจานต่อกันเด้อ ขอบคุณทุกการเยี่ยม ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินก็พี่น้องกินแล้วก็ต้องล้างไว้ธรรมดาแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำสิบ่ไหลพี่น้องจ้า ทั้งถ่วมมาถ่วมทั้งน้ำอึดก็อึดที่แห้งเนาะเลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะว่าจะให้แจ้งหรือสว่างหรือจะมืดจังไดเลือกบ่ได้จ้ะ มืดจะเบลอบ่เป็นหยังจ้ะ ทำงานเฮาต่อไปพี่น้องล้างถ้วยล้างจานคือเก่าล่ะจ้ะ หางานส่งไอ้มากเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่การรับชม เลิกจากงานไปพบพงพันกันทีละจ้ะออกจากงานพุ่นกับเขางานพี่คือเก่ามืดมือพี่น้อง ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินนะพี่น้องทำความสะอาดจ้ะแม่บ้านขยันแบบนี้เด้อเหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ้ายังบ่ทันแล้วดอกพี่ พี่ อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพอกันใหม่คลิปพงพันกันทีละจ้ะออกจากงานพุ่นกับเขางานพี่คือเก่ามืดมือพี่น้อง ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินนะพี่น้องทำความสะอาดจ้ะแม่บ้านขยันแบบขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ของพันเด้อบางคลิปจบแรกล่ะ บางคลิปให้จบก็เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสิไปทางอื่นเด้อ แต่คลิปว่าถ้าจบอย่าฝากเรือนนี้เด้อพี่น้องเด้อบางคลิปให้จบนะจ๊ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้ของพันเด้อบางคลิปจบแรกล่ะ บางคลิปให้จบก็เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสิไปทางอื่นเด้อ แต่คลิปว่าถ้าจบอย่าฝากเรือนนี้เด้อพี่น้องเด้อบางคลิปให้จบนะจ๊ะจำแล้วก็มาต้องงานบ้านจ้ะพี่น้องแม่บ้านขยันจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวง สวยชามน้ำมัน <coughs> ภาพบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อแสงไฟบ่พอจ้ะแสงไฟไม่พอเนาะก็สิบ่ชัดเด้อพี่น้องจ้ะ อาจจะมืดจะเบลอเนี่ย บ่ว่ากันพบพงพันกันทีละจ้ะออกจากงานพุ่นกับเขางานพี่คือเก่ามืดมือพี่น้อง ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินนะพี่น้องทำความสะอาดจ้ะแม่บ้านขยันแม่ประจำแล้วก็มาต้องงานบ้านจ้ะพี่น้องแม่บ้านขยันจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวง สวยชามน้ำมัน ล้างถ้วยล้างบวงก็จ้ะ ทำไปงานประจำก่อนก็ไหลลงหัวลงหวนไป ติดถนนก็สิมีเสียงรถในจักหน่อยนะพี่น้องจ้ะมันก็จะมีเสียงรถในจักหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดาบ้านติดถนนเนาะพี่น้องเนาะ สบายสบาย ลูกทุ่งลูกทุ่งจังซี่ละจ้า ล้างถ้วยล้างบวง ที่นี่ไปละจ้ะบ๊ายบาย รับจ้างล้างถ้วยล้างจาน หารายได้พิเศษพี่น้อง ทำทุกงานให้มีความสุขมีความสุขกับทุกงานที่ทำพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันเนาะที่เห็นพองพันกับเรือนพันพี่น้องจ้ะ งานบาทงานเฮือน ทำทุกงานให้มีความสุขจ้ะขยันขยัน I love you ทุกเก้าแหละพี่น้องจ้ะยังว่าท่านหนีไปละจ้ะบ๊ายบาย ล้างถ้วยล้างบวงก็จ้ะ ทำไปงานประจำจ้าหลังเลิกงานก็มาล้างถ้วยล้างบวงคือเก่านี่แหละพี่น้องจ้ะ งานบ้านงานบ้านโตงานบ้านจ้ะภาพสิบ่ชัดเนี่ยเด้อ ไฟบ่พอไฟบ่พอพี่น้องจ้ะอาจจะเลือกบ่ได้นะจ๊ะเนาะว่าจะให้แจ้งหรือสว่างหรือจะมืดจังไดเลือกบ่ได้จ้ะ มืดจะเบลอบ่เป็นหยังจ้ะ ทำงานเฮาต่อไปพี่น้องล้างถ้วยล้างจานคือเก่าล่ะจ้ะ หางานส่งไอ้มากเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่การรับชม เลิกจากงานไป สบายสบาย ลูกทุ่งลูกทุ่งจังซี่ละจ้า ล้างถ้วยล้างบวง เลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะว่าจะให้แจ้งหรือสว่างหรือจะมืดจังไดเลือกบ่ได้จ้ะ ก่อนก็ไหลลงหัวลงหวนไป ติดถนนก็สิมีเสียงรถในจักหน่อยนะพี่น้องจ้ะมันก็จะมีเสียงรถในจักหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ เป็นเรื่องธรรมดาบ้านติดถนนเนาะพี่น้องเนาะ
คลิปนี้ไปเลยจ้ะบ๊ายบาย
นี่เด้อเหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ๋ายังบ่ทันแล้วดอกพี่
พี่
อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิป
ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันนะเด้อบางคลิปจบแล้วอะ บางคลิปให้จบก็เด้อพี่น้องเด้อยังว่าสิไปทางอื่นเด้อ ถ้าคลิปว่าถ้าจบอย่าฝากเรือนนี้เด้อพี่น้องเด้อบางคลิปให้จบนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปให้พองพันนะเด้อบางคลิปจบแล้วอะ บางคลิปให้จบก็เด้อพี่น้องเด้อยังว่าสิไปทางอื่นเด้อ ถ้าคลิปว่าถ้าจบอย่าฝากเรือนนี้เด้อพี่น้องเด้อบางคลิปให้จบนะจ๊ะ
นี่เด้อ
เหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ๋ายังบ่ทันแล้วดอกพี่ พี่ อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิป
รับจ้างล้างถ้วยล้างจาน หารายได้พิเศษพี่น้อง ทำทุกงานให้มีความสุขมีความสุขกับทุกงานที่ทำพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันเนาะที่เห็นพองพันกับเรือนพันพี่น้องจ๋า งานบาทงานเฮือน ทำทุกงานให้มีความสุขจ้ะขยันขยัน I love you คือเก่าแหละพี่น้องจ๋ายังว่าท่านสวงท่านเศร้าดอกไอก็ได้ I love you อยู่เหมือนเดิม การสุขขยันพี่น้อง ขยันทำไป ผู้ใดว่าท่านล่างก็มาฝากได้เด้อ เอามาฝากได้พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็สิพ่อซ้ำนี้แหละพี่น้องจ๋าล้างถ้วยล้างจานต่อกันเด้อ ขอบคุณทุกการเยี่ยมเลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะว่าจะให้แจ้งหรือสว่างหรือจะมืดจังไดเลือกบ่ได้จ้ะ ภาพบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อแสงไฟบ่พอจ้ะแสงไฟไม่พอเนาะก็สิบ่ชัดเด้อพี่น้องจ๋า อาจจะมืดจะเบลอเนี่ยนะ บ่ว่ากันพวกพ้องพันกันนี่ละจ้ะออกจากงานพุ่นกับเขางานพี่คือเก่ามืดมือพี่น้อง ล้างถ้วยไปใส่อยู่ใส่กินนะพี่น้องทำความสะอาดจากแม่บ้านขยันแม่ประพันธ์กับบริเวณพานพี่น้องจ๋า งานบ้านงานเฮือน ทำทุกงานให้มีความสุขจ้ะขยันขยัน I love you คือเก่าแหละพี่น้องจ๋ายังว่าท่านตีเด้อเหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ๋ายังบ่ทันแล้วดอกพี่ พี่ อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิป
ล้างบวงก็จ้า งานบาดงานเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็ต้องล้างเก็บกวาดเป็นเรื่องธรรมดาละพี่น้อง ขอเวลาสามนาทีนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเราจะได้ขอบคุณทุกการสนับสนุนของพันจากพี่น้องจ้ารักมากมายพองพันเป็นไรเทียงทุกมือเด้อเขามาเป็นกำลังแรงใจให้พองพันได้พี่น้องนี่เด้อเหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ๋ายังบ่ทันแล้วดอกพี่
พี่
อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิป
นี่เด้อเหลือหลายอยู่จ้ะเต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยพี่น้องจ๋ายังบ่ทันแล้วดอกพี่
พี่
อันเนี้ยจ้ะ ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิป
ล้างถ้วยล้างบวงก็จ้ะ ทำไปงานประจำล้างถ้วยไว้ใส่อยู่ใส่กินก็พี่น้องกินแล้วก็ต้องล้างเป็นธรรมดาแล้วเนาะเดี๋ยวน้ำสิบ่ไหลพี่น้องจ๋าทั้งท่วมมาท่วมทั้งน้ำอึดก็อึดที่แห้งเนาะเลือกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะว่าจะให้แจ้งหรือสว่างหรือจะมืดจังไดเลือกบ่ได้จ้ะรับจ้างล้างถ้วยล้างจาน หารายได้พิเศษพี่น้องทำทุกงานให้มีความสุขมีความสุขกับทุกงานที่ทำพี่น้องจ๋าขอบคุณคุณกำลังแรงใจด้วยที่เห็นพองพันเนาะที่เห็นพองหลังบวงนะจ้างานบาดงานเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็ต้องล้างเก็บกวาดเป็นเรื่องธรรมดาละพี่น้อง
คลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
พันกับเรือนพันพี่น้องจ้างานบาดงานเฮือนทำทุกงานให้มีความสุขจ้ะขยันขยัน I love you ทุกเก้าเหรอพี่น้องจ๋ายังว่าท่าน
คลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
ขอเวลาสามนาทีนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจะได้ขอบคุณทุกการสนับสนุนของพันจ้ะพี่น้องจ๋ารักมากมายพองพันเป็นไรเที่ยงทุกมือเด้อเขามาเป็นกำลังแรงใจให้พองพันได้พี่น้องสบายสบายลูกทุ่งลูกทุ่งทั้งสี่ละจ้า